โอมปลาสลังเตพุทธา วิสลาตังเปจลาตังเปพุทธากรังปุยาสลังเปพุทธาจลังเป โอมประจะลังโกยกะอิมาสลังเปทยาเรามีองค์ รับขันสลูก
คุณแม่คะ
เพิ่นฝันเห็นมันนี้เพิ่นก็เพิ่นมาลง
เป็นจังได
มาเห็นมาหูมาเห็นแล้วปุ๊บ
สาธุ
อ๋อตื่นกันใจโอ้ยคนจะติดสาธุ
ปูเสือปูเสือ
ปูลงผู้ชายปูไปถาเบิ่งแล้ว
แต่มันไม่เห็นอะไร
ว่าจะได้ปู
เป็นหยังเราจังไห้
มันกั้นใจอันใดขับใจอันใด
จังได
ดีใจ
โอ้ดีใจแห้งโอ้ดีใจแห้งโอ้ได้มาว่าโอ้
คุณแม่
สุปกรเตเชกรตะวะ
มันจะดีใจงามก็เด้อบัดนี้เด้อ
นั่งลงนั่งลงอยู่ที่อยู่ใกล้ บ่ แม่จุฬามณีดีใจแห้งแล้วเนาะ ดีใจมันดีใจเด้ดีใจเนาะบัดนี้ นี่เราเด้ ได้มาร่วมสร้างนักแปลงเนาะ
ดีใจตัว
เด้ว่าเป็นจังไดมาจังได
มาจังใดอยู่จังใดก็เป็นจังได
ถามเอาถามเอา
ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ
เคยฝันเห็นแต่ไม่เคยมาไม่เคยยูทูบตอนแรกอะไม่ได้ดูก็ฝันก็เห็นตามที่ฝันแล้วก็ไปดูข่าวแล้วก็ดู ยูทูบ เหมือนที่นี่เลย ผมก็ไม่เคยมา ตอนสงกรานต์นะพูดว่าจะจะมาแต่โควิด ผมก็ไม่กล้ามา แล้วฝัน เห็นแบบนี้ตามในฝันแล้วไม่เคยเห็น
แม่พามา สงกรานต์แม่เพิ่นว่าอู้โควิดหลายเพิ่นบ่ให้ข้ามออกจากบ้านนะเพิ่นบ่ให้ออกหมู่บ้านนะจ้ะ
ผมก็ไม่รู้ไม่เคยเห็น
ก็เลยว่าเที่ยวใหม่ก่อน
กินซะ
มาทั้งที่เอาเพลงเอาเอาตู้ตัวนั้นงานมาที่
วันนี้มีแต่แปลกๆเนาะ
แกจะลำแกลำแกลำไปง่ายมากลูก เดี๋ยวก่อนนะกินก่อนแล้ว
ให้นะเมื่อกี้มาถึงก็ร้องไห้
ทางสู่อบายองค์เจ้าปู่สิโทยังกล้างามเวลาทองสอนกลอนพญา เมื่อโลกาเทียมทันเทียบสอง ฟังทำนองไพเราะสานวธรรม
แม่แม่ แม่
พรถวายพระพรชัยขอพระองค์ประทานโรคาราคีกิเลสมาร
เมื่อกี้ท่านแม่ลงเหมือนโกรธเราอะทำ
คือแม่พูดว่าแม่จุฬามณีแต่อยู่แถวสนมแต่อยู่แถวท่าตูมผมก็ไม่รู้บอกโอ้ไม่ไปหรอกโควิดเยอะ
เห็นยูทูบไหมคะ
ก็ไม่ไปก็พอดีก็
เห็น ยูทูบเลยออกสงกรานต์ขึ้นมาสงกรานต์
พอพูดกลางวันเสร็จกลางคืนฝัน ฝันเห็นอย่างนี้เดินผมเดินมาจากนู้นก็เห็นมีรูปอย่างนี้อย่างนี้เลย
เพื่อน เพื่อนไปเพื่อนไปลงจิตวิญญาณมาใช่ไหม เหมือนท่านไปดึงเรามา
น่าจะมั้งครับ ผมก็ไม่รู้คือฝันตามตามที่ฝันที่ยังไม่เคยเห็นต้องไปดูในข่าวอมรินทร์หน้านี้เลย ก็เห็นตามมันยังไม่เคยเห็นที่ไหน แล้วก็ไปฝันแล้วก็ไปเห็นในข่าวก็เป็นเป็นอันนี้แบบเดียวกันหมดเลย
มื่อนี้
ที่ไหนก็ไม่มี
อืม
เพิ่งครั้งแรกเลยที่นี่ที่ครั้งแรกเลยเนี่ย
จ้าบ่เคยเห็นเคยสอบฝันแต่มาก
ยกใส่หัวก็ถวายเพิ่นเด้อ
ต้องมาทำมาไหว้เด้อ ถ้าถูกหวยมือบ่ยอมถ้าอย่างนั้นไม่ยอมเลย
ว่าถือรางวัลไง
เป็นรับเป็นลูกศิษย์
รับเอาเด้อแต่ว่าถือ
มันรับแล้วดิ
เออถือรางวัลไงถือรางวัลไงจับทางซ้าย
เคยเห็นไหมแม่แบบนี้เคยเห็นไหมคุณแม่
ใช้อยากมาอยู่แล้ว
กุมมา
รอไหม
กุมมา
รอไหมหนูรอ
รอรอ
รอไหม
รอจ้า
รอแล้วก็ต้องรอแล้วก็ต้องรวย
มา
ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ
มาซะมาทำโบสถ์ให้มันเสร็จ
ครับ
โอ้ยมันแม่เมามันใช่หูของใช่ไหมลำลือฤทธิ์ลำลือซ่า
ลำลือฤทธิ์ลำลือชา
ทองแมงเดี๋ยวบักพนมมึงลำลือฤทธิ์ลำลือซ่า
ลำลือฤทธิ์ลำลือชา
ลูก
ลูก
ชื่อจริงนะเจ้าชื่อหยัง
ข้าพเจ้านายถนัดโสพันธ์
มีลูกสองคนมาเจ้า
ครับ
นั่นบ่
แมนครับ
หญิงกับชายดิ
แมน
มึงมีไฟที่หำเป็นบ่
ไม่แน่ใจไฟอาจจะ
ไม่ต้องอัดยาดอกมึงไปเบิ่งเดี๋ยวนี้ก็มีสามสิบกว่าบ่
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าสามสิบเก้าอย่างดี อย่างดีสี่สิบคนคนมันเท่าเท่ามันกันมึงเคยเสียเป็นเสียตายมาแล้วบ่
แมนครับ
บ้านมึงนี่วุ่นวายนะ
แม่นว่าอะไรยายเออ
บ้านมึงนี่วุ่นวายมากเมียมึงงี่เง่าบ่
โอ้ยตาธุคุณแม่โอ้ยแม่เอ้ย
กำลังขอ
ยายหนูเป็นผู้ชาย
โอ้จ้า
ปูปู
โอ้ปู
หนูกุมารทองสร้อยเพชร
ท้องเว้าเลยนะว่าเจ็บหน่อย
ใครขอเราว่าไม่เอาตัวอั้นแต่ให้เอาตัวออก ใครขอวะ
เอาเจ๋งๆนะ
เอาเอาตัวออกบ่ต้องเอาตัวอันนะ
มีคนพูดอยู่นะใครพูดยกมือขึ้น
นี่แหละอยู่ข้างหลังนี่แหละปู
นักข่าวก็พูดใช่ไหม
ตัวตรง
ยกยกมือขึ้น
อันตัวเราได้
ๆป่านนี้
ให้ออกตัวเราได้นี่แหละ
เนี่ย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 ต้องเทศกัน
ตามชื่อไฟ
ใครบอกกูว่าไม่ออกตัวอั้นใครบอกกูว่าไม่ออกตัวอั้น
ผมเนี่ยนะบอกว่าให้ออกตัวอัน
จริง
ว่ากูเด้อ
สาธุ
เอาลุกขึ้น
แล้วเจ้า
โมโหโมโหแบบบ้าๆบอ
โม แม่นบ่ล่ะ
แมนแม่เขาว่าแมนหมดเลยแม่เขา
ที่ได้หูย่ายเอ้ยหมู่ข่อยบ่เคยมาแสดง หนังเด้อสิบอกไว้ ยากอยู่ดิ
อันนี้เมียคนเดียวกู
ๆไม่ต้องโกหกกูหรอก
เพิ่นว่างวดตอนกับศูนย์เจ็ดแปด
ถือใจยัง ของจริง
ตามชื่อฟัน
ใครบอกกูว่าไม่ออกตัวอัน ใครบอกกูว่าไม่ออกตัวอัน
ผมเนี่ยละบอก